มิเกล อาร์เตต้ายืนยันว่าแฮปปี้กับจอร์จินโญ่เป็นอย่างมากแต่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าอาร์เซนอลจะต่อสัญญากองกลางวัยเก่าเพิ่มออกไปหรือไม่ ดาวเตะวัย สามสิบสอง ปีเคยบอกเป็นในว่าเขาอยากแขวนสตั๊ดที่อิตาลีแต่ก็ทำให้เห็นว่าเขาช่วยอาร์เซนอลได้เป็นอย่างมากเมื่อมีเกมสำคัญอย่างการเอาชนะลิเวอร์พูลในวันอาทิตย์ที่แล้ว จอร์จินโญ่ลงสนามให้ทีมดังแห่งลอนดอนเหนือไป สามสิบแปด เกมนับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีในเดือนมกราคมปีก่อนและทำให้อาร์เซนอลมีทางเลือกในแดนกลางมากขึ้นแต่ปีนี้เขาต้องเป็นสำรองของดีแคลนไรซ์ เขาจะหมดสัญญาลงในซัมเมอร์นี้และอาร์เตต้ายังตอบไม่ได้ว่าจะมีการต่อสัญญาเกิดขึ้นหรือไม่ ผมแฮปปี้กับเขามากนั่นคือทั้งหมดที่ผมพูดได้อาร์เตต้าบอกในงานแถลงข่าวก่อนเกมพบเวสต์แฮมยูไนเต็ด เรื่องสัญญานะเป็นหน้าที่ของเอดูกับบอร์ดบริหารในการจัดการมากกว่านะแต่การประยุกต์ใช้และความสามารถที่เขามีอิทธิพลต่อเกมสำคัญสำคัญนั้นยอดเยี่ยมมากและเขาก็ทำได้เยี่ยมยอดอีกครั้งในการเจอกับลิเวอร์พูล เมื่อถามอีกครั้งว่าอาร์เซนอลจะใช้ออปชั่นขยายสัญญาของจอร์จินโญ่เพิ่มออกไปอีก สิบสอง เดือนหรือไม่แต่อาร์เตต้าก็ยังอุบเงียบ ผมแฮปปี้กับเขาอย่างมากผมพูดได้แค่นั้นแหละและเมื่อเราจินตนาการว่าเขามอบอะไรให้กับทีมได้บ้างและเขาทำให้เราดีขึ้นได้ยังไงบ้างเขาก็ทำอย่างที่เราคิดหรือดียิ่งกว่านั้นอีกแค่นี้แหละ แฟนๆอาร์เซนอลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ